พระแม่เจ้างามนักใครจักเหมือน พระแม่เจ้าดุจเดือนดูสดใส พระแม่เจ้างามถ้วนน้ำพระทัย พระแม่เจ้าครองดวงใจพระสงฆ์นิกร ลุเฉลิมพระชนมพรรษา ขอพระองค์ทรงขวัญฟ้ามหิศร สิริลักษณ์สิริกิติ์สิริขจร กราบพระบาทขอถวายพระพรทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางนิสากองแก้ว นายกสมาคม ช่างตัดเสื้ออุบลราชธานี พร้อมคณะกรรมการ